สวัสดีครับ ส่งงานครับผม ปิดงานครับ ขั้นสุดท้ายครับผมครับอันนี้ลูกค้ามาจากแหลมฉบังนะครับผม ครับขอบคุณพี่ๆนะครับ ที่แนะนำกันมานะครับผมขอบคุณมากๆครับผม อันนี้ลูกค้าเดี๋ยวเขามาจัดเป็นรุ่น DB ceramic HD ครับรุ่นรองท็อปแบรนด์ทางร้านเราเองนะครับผม สวยงามนะครับ อันนี้แนะนำลูกค้าติดบานหน้า 40 รอบคันที่ 80% นะครับ สวยงามมานี่ฟิล์ม ใสแก๋เลยนะครับผม ฟิล์มเสื่อมคุณภาพอีกเช่นเคยครับ ติดฟิล์มแล้วรถเราดูใหม่ขึ้นเยอะเลยนะครับผมนะครับ เหมือนได้รถคันใหม่กันเลยทีเดียวนะครับผมนะครับ รอกันไป จัดให้ทุกหล่อทุกลำนะครับวันนี้ครับผม <coughs> นะครับ ลูกค้ามาช่วงเย็นนะครับ จัดให้ครับผมดูมิติด้านในกันครับ ว่าเป็นยังไงนะครับผม นะครับ บานหน้า 40 นะครับ HD 35 ครับ รอบคัน D05 ก็คือ 80% นะครับ ครับ ดูการเก็บงานครับผมว่ามันเขาค่าแค่นะครับผม นี่ครับ แลกลงน้ำยาให้เงาแวบกันเลยทีเดียวนะครับผมนะครับ อันนี้ลูกค้าเอารถมอเตอร์ไซค์ไปกินข้าวนะครับผมครับ เดี๋ยวลูกค้ามารับนะครับ โอเคครับผมอยากรอนี้ก็ inbox มาสอบถามได้นะครับ ตรงนี้ก็เป็นราคาโปรถึงสิ้นเดือนอยู่นะครับรีบๆเลยนะครับผมโอเคนะครับขอบคุณครับ